สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
นี่นะคะเนื่องจากมันมีคลิปหนึ่งเนี่ยเด้งมาที่หน้าฟีดของพวกเรานะคะ ชื่อว่า House of Stars The Series
เออ
ชื่อไทยก็คือสถาบันปั้นดาว
ดิฉันเนาะก็มาดูที่ description ของคลิปเนาะเขาบอกว่า House of Stars ซีรีส์วายแห่งการทรยศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เมื่อจุดจบของการเป็นดาราคือการได้ขึ้นเป็นซุปเปอร์สตาร์มิตรภาพความรักหรือผลประโยชน์พวกเขาเหล่านั้นจะเลือกอะไร ติดตามความเข้มข้นในทุกแง่ทุกมุมของความเป็นมนุษย์
ขอเสียงแบบเออ ขอเสียงแบบเร็วแรงไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใคร
Ford Ranger ต้องอย่างนี้ด้วยนะเออใน TikTok
ไม่
แต่เรา
ต้องบิด
ไม่รู้
มึงต้องบิด
ต้องบีบ
อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูอาจจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่หรือว่าอาจจะที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วก็คือไม่รู้เหมือนกันเลยตอนนี้ มีแค่ภาพปกอย่างเดียว
เราจะมาดูไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันค่ะ ป่าสน อุ๊ย
พอดี
มึงคือที่ไทยเหรอ
ว่าไม่น่าใช่นะมึง
อุ้ย
อุ้ยทำไมหรูหราอย่างนี้เนี่ย
รู้ละ
บ้านหลังนี้ถูกสร้างมาเพื่อพวกเธอ
อุ้ย
เก้า
เก้า
ตา
Star House บ้านที่สุขอะไรวะ บ้านที่ถูกสร้างมาด้วยความรัก
ทำไม คือความรักแต่ดนตรี
หายไปจากกองถ่ายอีกแล้วค่ะคุณซูซี่ มันหายไปได้ยังไง ทำไมถึงมีเรื่องไม่เว้นแต่ละวันเลย ออกไปจากบ้านหลังนี้
หา
ทำไมอ่ะ
โดนไล่ออกงี้เหรอ อุ้ย
หลบไป นี่คุณคิดจะบอกผมก่อนบ้างไหม คุณแม่ง
อุ้ย
ฉันว่าบางเรื่องก็ไม่ต้องบอกให้เธอรู้นะ เธอคิดว่าตัวเองเป็นใคร
เหมือนนางเป็นเจ้าของ
ใคร
ของไอ้นี่ปะค่ายนี้อะไรเงี้ย
ใคร
มึงจะไปไหนก็ไป ไปยำเฮียเลยวะ
ว้าย
โอ้ยมีความรุนแรงนิดนึง
ถึงจะเป็นเธอ แต่ถ้าพลาดอีก ฉันก็ไม่เอาไว้นะ
แต่แต่บ้านหลังนี้ความรักคือสิ่งต้องห้าม ว้า
อุ้ย
ย
ถ้าเราหยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้ ก็ดีสินะ
อุ้ยจับมือกันด้วยนะ
หรอ
เราหยุดเวลาไม่ได้
เออว่ะ
แต่ทำให้ช่วงเวลานี้ ดีที่สุดได้นะ
เดี๋ยวเด้อ
เฮ้ย
อุ้ย
เทียนสีแดงด้วยนะ
คือ
ฮะเขามีหลายคู่
อยากรู้สึกแบบตอนนั้นอีกอะ
ตอนไหน
ตอนนั้นนี่ ตอนไหนเหรอครับ
เอ้า
ก็ ตอนนั้นอะ
อ๋อ
นั่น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 
ตอนนั้นนี่เอง
ตอนไหน
ตอนไหนก่อนเออ
ขอรู้ได้
ไปรู้ไหม
มึงไปเสือกอะไรกับเขา
แค่อยากรู้สึกแบบนี้ครั้ง
อุ้ย
อยากจดจำความรู้สึกนั้นเอาไว้อะ
เหมือนเขาเคยรักกันป่ะ อาจจะเคยรักกันก่อนเข้ามาในค่ายนี้เปล่า
เออก็ไม่แน่เนาะ
อ้าว อ่างใหญ่
คือต้องใส่สีขาว
น้ำอย่างเดียว เล่นน้ำอย่างเดียวไม่ได้ด้วยนะงงมาก
จริง
กูเนี่ยงงตัวเอง อิจฉาเลยครับ
เออ อิจฉาไปหมด
ไม่หยุด
เมื่อความปรารถนาอยู่เหนือความถูกต้อง
ทำไมสองคนเขาถึงคบกันได้หรอ
อ๋อ
ก็เพราะ ผลประโยชน์ไง
อืม
เราก็แค่อยากให้เธอเป็นที่หนึ่งอะ
ว้าย ไอ้นี่ต้องสิบแปดบวกนะ
จริง
จริง
รู้สึกว่า
แล้วคือคนนั้น คนนั้นก็คือรักกันเหรอ เฮ้ย
เรื่องแบบนี้เยอะไปนิดนึงอุ้ย
เอ้า
อุ้ยทำไมอ่ะ กูบอกแล้ว
เขาช่วยด้วยเหรอ
พวกเขากำลังหลอกเรา
ทำอะไร อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ
ชอบ inner ไม่กล้ามาก
จริง
ก็ถ้าสิ่งที่ผมทำแล้วมันไม่ได้ผิดกฎเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของผมนะครับ
เยโด
หรือพูดง่ายๆว่า
ก็คืออะไรอ่ะ
อย่าเสือก
เป็นอะไรหรือเปล่าครับวันนี้ดูเครียดๆนะ
ก็ไม่ได้เครียดนะ รู้สึกโล่งใจมากกว่า
มีกี่คนแล้วเนี่ย
จริง
เราอะ ว่างหรือเปล่า
ว่างค่ะ
สำหรับพี่กรณ์อะ ผม
ว่างเสมอครับ
ว่างเสมอนะครับ
อุ้ย
แล้วเราว่างไหม
อุ้ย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 
นั่งเก่ง
จริงเก้าอี้ไม่มีเหรอทำไมต้องไปนั่งด้วยกันฮะ
คนนั้นเขาไม่นั่งเก้าอี้นะ
จริงเขายืนละจบกัน
เขาเน้นฉากนี้ไปหน่อยเนาะ
เออ
เอ๊ะมันมันหลายคู่มัน
แปดนาที
มันคู่
แปดนาทีก็หมดละ
นัวไปแล้ว
แปดนาทีเป็นนัว
มันหลายคู่หรือว่าคนเดียวแล้วแบบมีหลายคนวะ
อุ้ยร้อนเลย
ไม่ยอมเปิดแอร์ไง
อุ๊ย
ว้ายและทุกความลับจะถูกเปิดเผยแกฉันไม่เห็นเกี่ยวกับการแสดงใดทั้งสิ้น
จริง
เออ
เว้ยหาอุ้ย
โอ้ย
วายุ
อ่า
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
อ๋อโซ่
มึงทำไมกูคุ้นๆมากเลยอ่ะชื่ออ่ะ
มึงเคยอ่านแล้วหรือเปล่า
อุ้ย
อ๋อ
จริงเอ้ย
อินตรา
อุ้ยเขาหลายบุคลิกเหรอภาวิน
อย่างนี้ก็ได้สินะ
อ่านไงอะลลิตเหรอ
ลาลิว้าย
โหดจังเลย
Of Stars
อาจจะเป็นฉากในหนังก็ได้นะ
เออว่ะไม่น่าใช่นะกูว่า
ละครที่ต้องเล่นอะไรเงี้ย
ไม่ใช่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
พี่กันที่พาผมมาทำอะไรที่เนี่ย
อย่าบอกนะพามาฆ่า
ไม่ฉันว่าไม่
โอ้ยเขาใส่เสื้อแบบ
พี่ไม่ใช่คนอย่างที่ผิดคิดอะพี่นี่อยากจะอยู่ข้างพี่ไหม
ยาก
ทุกที่มีกฎ ถ้าทำได้ก็อยู่ได้ แต่ถ้าไม่
ก็เฉิด
เทิร์นออกค่ะโหแบบ
บ้านสวยเวอร์
ไอ้นี่มากเลยนะเสียงใครเสียงใคร
เสียงเก่งทัชยะ
เออ
ใช่ป่าวะน่าจะใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่มี ใช่ไหม
น่าจะใช่
รัชยาไหม
น่าจะใช่
น้ำเสียงใช่แต่แบบเพลงเป็นเพลงแบบ
แกคือมันเรื่องยังไงอ่ะ มันไม่ใช่เขาเป็นนัก
เออ
อืม
แสดงเนาะใช่ไหมวะเมื่อ
มัน
แต่
รอ
มันเป็นแบบอารมณ์คล้ายๆแบบบ้าน
แค่
ดินสู่ดาว
บิ๊กบ r เธอร์
อาจจะเป็นการแบบไต่
เนาะ
ฉัน
เต้าแล้วเปล่ามาเลยต้องแบบมีการ
แข่งกันอย่างเงี้ยเหรอ
เออแข่งขันอะไรบางอย่าง
ตอนเริ่มแรกอ่ะเหมือนมันอยู่ในกองถ่ายนะที่คนนั้นเขามาบอกว่าไอ้คนนี้หายไปแล้วอ่ะอยู่ดีๆก็หายไปหาไม่เจออ่ะ
อ๋อเออเออเออใช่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 ซีนั้นเออ
เออแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็คือซีนที่เป็นเกี่ยวกับซูเปอร์สตาร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเลย
มันก็ไม่ได้พูดถึงเลยอ่ะมันเป็นแบบคู่
ไม่มีเลย
อืม
คู่
อ
แล้วก็เหมือนเขา
อืม
ื
เน้นไปที่ฉากแบบวู้หวือหวา
ม
หวือ
ฉาก
อืมอืม
หวา
จูบอะไรเนี้
อืมอืม
หักจูบอ่ะอืม
ยเขาเน้นแบบทุกคู่เลยเออจริงๆก็คือแบบเหมือนเน้นแล้วให้ไปลุ้นในละครต่ออะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็ได้เออฉันเลยรู้สึก
อืมอืม
แล้วเออ
ว่ามันยืดไปหน่อย
เอาจริงอ่ะเราดูอ่ะเรายังไม่เข้าเรายังไม่เข้าใจเลยว่าแบบ
<laughs>
ว่า story เป็นยังไงอ่ะเออแต่
ใช่
ใช่
รู้รู้ว่ามันมันเกี่ยวกับเมื่อกี้ที่เขาบอกนะทรยศอะไรอย่างเงี้ยการแบบรักกันแล้วแบบ
อืม
จำ
ไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออเรื่องเรื่อง
เออ
อืม
เซ็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่านอกนั้นยังยังยังไม่ออกอ่ะยังยังนึกไม่ออก
หมายถึงว่าถ้าตู่ไม่ได้อ่านตอนเริ่มต้นมาฉันจะจับ
Okay.
ไม่รู้
ใจความตรง
เออ
เรื่องอยู่ดี
นี้ไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
จริง
อืม
อืม
จริงเขาแอบอาจจะเข้าใจว่าแบบเป็นบ้านที่เป็นครอบครัวด้วยซ้ำไม่ได้พูดถึงว่าเป็นบ้านสถาบันอะไรนะปั้นดาราเน
ดารา
ปั้นดาว
กอะปะ เออเพราะว่ามันไม่มันมีแค่ฉากแรกฉากเดียวเนาะที่เป็นการแบบเหมือนเป็นคนอยู่ในกองถ่ายแล้วก็หายไปแค่
เออ
อืม
นั้นเลยแต่มันก็ไม่ได้โยงว่าแบบมันมาจากบ้านนั้นหรืออะไรเงี้ยขนาดนั้นไม่รู้นะอันนี้ส่วนตัวเนาะหมายถึงว่ามันก็เป็นแบบว่ามันก็ควรทำให้เราปฏิปต่อเรื่องได้อะแต่แค่อันนี้มันมันเน้นไปที่จูบเยอะเลยไม่รู้ว่าจริงๆ
อืม
อ๋อเลิฟซีนไปหน่อย
เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ย
มันเหมือนมันเป็นที่มันไม่เล่าเรื่องให้เรา
อืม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 
ใช่
แม่รัดเกล้านี่คืออะไรยังไง
ใครใช
ใช่
แล้วคือแบบบุคคลทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในนั้นอ่ะ
อื่ม
คือใครบ้าง
เขาเป็นใครแล้วเขามาทำอะไร
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกคือดูแล้วเราต้องรู้เรื่องเพื่อแบบเฮ้ยจะไปดูบทเต็มอะไรเงี้ย
อ่
เออ
ความรู้สึกอ่ะ
า
อืม
แต่ใดๆคือชอบฉากทุกฉากมากเลยนะสีคือแบบ
อืม
วิวสวย
สีสวยเออ
เพราะอืมเขาทุ่มทุนอ่ะเขาเขาแบบ
อืม
ลงทุนเยอะอ่ะคือแต่ละฉากอ่ะเออแบบได้เห็นถึงความอลังจริงๆนะแบบหรูหรามาเห่าอ่ะ
อืม
ดูบ้านดูบ้าน
เออ
เดี๋ยวก็รอดูว่าเรื่องจริงเนี่ยจะมาตอนไหนแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่เขา
อืม
ฮัลโหลครับ
ให้เรามากกว่านี้หรือเปล่า
ใช่แล้วว่าเผลอๆจำเรื่องคินพอได้ไหมเผลอๆก็คือฉายปีหน้านู่นอ่ะ
เอ้า เออ
เออจริงเป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงนะคะ
นักแสดง
รอเปิดตัวเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกทีหนึ่งน่าจะมีเพลงประกอบละครด้วยแหละ
อืม เนาะเก่งทัศยะ
จริง
ใช่ตอนท้าย
ใช่ไหมทุก
ฟังมาก
เนาะ
คนคอมเมนต์บอก
เออเพลงน่าฟังมาก
โอ้ เสียงขึ้นมานี่ก็คือแบบเป็น
ใช่
เนอะ
อีกแนวหนึ่งเนาะ
แน่ๆต้องใช่แน่ๆแต่ใช่หรือเปล่านี่ไม่รู้
จริง
ซื้อหวยถูกไหมรอบนี้
แต่ใช่แน่ๆ เนาะใครที่ดูแล้วหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์คุยกับเราได้นะคะที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
Okay.
อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยนะทั้งสี่ช่องทางเลยก็จะมี YouTube TikTok Facebook แล้วก็ Twitter
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปกินแห่ไปเล่นแห่ไปเล่าหรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย